ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจงค่ะคุณผู้ชมค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปชมบ้านพักแล้วก็สิพาไปเก็บบักกอกพร้อมค่ะนะคะ ในบริเวณนี่แหละค่ะ ตรงข้ามบ้านพักเนี่ยค่ะมีต้นบักกอกอยู่ค่ะนะคะ เออบ่มีเวียกอีหยังมื้อนี้ว่างๆค่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ง่วงแง่หาเก็บบักกอกตำบักหุ่งค่ะ ประชากรเฮาคือหน่อยเถอะมื้อนี้พอ ท่านอภิมหึมาอบตอันกำนันไปใส่
อันไปโรงพยาบาลตัวเมื่อคืน
เอาไปโรงพยาบาล โอ้ท่านอภิมหึมาอบตกำนันอันเป็นอันอันเป็นอันอาหารเป็นพิษ หั่นล่ะ บ่แม่นอีอันนั้นกินบ่ บ่อีแค่ที่กินบ่ ไปพี่น้องไปเก็บบักกอกกันค่ะเบิ่งสภาพ แดดคักพี่น้องคะ แดดคักแดดแห้งแดดหลวงแดดหลาย ก็เลยสิพาพี่น้องไปเก็บบักกอกนี่ หน้าบ้านพักนี่ค่ะ นี่พี่น้อง ต้นบักกอกอยู่นี่ต้นบักกอกคุณแม่ค่ะบ้านแม่ เก็บมาไว้จะใส่ตำบักหุ่งบักฮิงเนาะ หิวข้าวเลยเด้ เที่ยงแล้วค่ะ แต่ว่าก็มีลมอยู่นะคะ บรรยากาศเป็นตาไปนอนทงดีดี เย็นคือหยังนี่ นี่ บักกอกค่ะบักกอกอยู่นี่นี่ นี่ค่ะ ต้นบักยางใหญ่เลย นี่ค่ะต้นบักกอก ให้พี่น้องเบิ่งนี่ เห็นบ่ กล้องคือมั่วแท้ นี่ต้นบักกอกพี่น้อง หอมห่วยห่วยค่ะ พูนเห็นบ่หน่วย สิซูมให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องสิเห็นบ่บุ บ่เห็นดอกเนาะ ผู้ใด ไปพี่น้อง มา หาซอยกันค่ะโอ้ยนี่เห็นแล้วนี่เจอแล้วเจอแล้วค่ะ หนึ่งลูกเนาะ หาซอยกันพี่น้องหอมห่วยห่วยค่ะอ๋อนี่อีกลูกที่สอง เนาะนี่ ก็จะไปใส่ตำบักหุ่งแต่ว่าสาวจงอางนะอยากจะดองไว้มากกว่าค่ะ ดองไว้มันจะได้กินโดนเนาะยามมันบ่มีเนาะดองใส่อันตู้เย็นไว้ ช่องแข็งไว้นี่ อืมบักกอกนี่ นี่ บักกอกใส่ตำบักหุ่งเดี๋ยวสิซิมเบิ่งค่ะว่ามันแซ่บบ่ หวานบ่ อืม ฝาดนิดนึง ฝาดอยู่ บ่สมปานใด อืม อืม ฝาดอยู่ค่ะ บ่สมปานใดมะกอกต้นนี้ แต่ว่าบักกอกนี่กินพอเฮากินแล้ว เวลากลืนน้ำลงไปนี่ สิเฮ็ดให้แบบว่าน้ำหวาน เห็นบ่ อุ้ยหลายหลายหลาย พี่พี่น้องพี่ นี่ นี่ พุ่นกองเอเล่อยู่พี่น้องเอ้ยหลายคัก เขาจะบ่มาเก็บ สาวจงอางก็สิเก็บไว้ถ้าไปใส่ตำบักหุ่ง เพราะว่าเด็กน้อยตำดู ลูกๆอันตำบักหุ่งดู เก็บไว้ให้ลูกๆใส่ตำบักหุ่ง อืม เพิ่นบ่แพงดอกค่ะเจ้าของเพิ่นคุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่ คุณแม่หนู บ้านนี้เพิ่นบ่แพงค่ะเพิ่นบ่แพงของบ่แพงสิ่งเก็บกินได้ค่ะ ผักจั่งซี้เพิ่นปลูกไว้ ในสวนเพิ่นก็บอกว่ามาเอาโลดเด้อลูกหลาเด้อพากันมาเอาไปกิน ว่าซั่น ดีดีพี่น้อง เพิ่นดีคือหยังนี่ มันหลายเพิ่นกินบ่ทันเพิ่นก็บอกมาเอา บอกเอาไปกิน เอาแต่หน่วยแบบว่าสดๆเนาะอัน หน่วยที่มันสุกคักๆก็บ่เอาค่ะมันบ่ได้หลายมื้อเนาะ อืม เห็นบ่ค่ะ หลายคักเด้ หาซอยกันพี่น้อง นี่ นี่ มันงามๆ แดดคั่วหมดแล้ว อย่าเอาไปดองไว้ถ้ากินโดนอยู่ ยามมันบ่มีน่ะมันแซ่บแท้เด้อบักกอก ใส่ช่องฟรีซช่องแข็งไว้ เก็บใส่ช่องแข็งไว้ บ่ดองก็ก็แช่ช่องแข็งได้เลยอยู่ เวลานั้นก็เอาออกมาละลายน้ำ แล้วก็ใส่ตำบักหุ่ง พุ่น เต็มอยู่ ก็แซ่บคือเก่าเนาะค่ะถึงสิใส่ช่องแข็งไว้ ก็คงแซ่บคือเก่าค่ะ อืม หอมคักหอมบักกอก คิดพ้อสมัยเป็นอัน นักเรียน คิดพ้อสมัยเรียนมัธยม สาวจงอางเก็บบักกอกไปขายให้ครู เก็บบักกอกไปขายให้ครูอยู่อั่นโรงเรียน ครูเพิ่นมักบักกอก เพิ่นว่ามันหอมดีเพิ่นมักแบบว่าเพิ่นมักกินเพิ่นมักกินบักกอกมักกินเปลือกบักกอกแหมพี่น้อง เงืดเงืดอัศจรรย์บักกอกนี่ละบักกอกใส่ตำหุ่งนี่ละ เพิ่นมัก เอามาขายให้ครูหน่อยนะครูชอบผิวมะกอกว่าซั่นแล้วสิเอาไปไว้โต๊ะเล่าให้มันกินตลบอบอวนเพิ่นว่ามันหอมพะนะว่า เพิ่นมัก เพิ่นหอมกินบักกอก เพิ่นว่าเพิ่นมักกินมัน ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ พี่น้องอย่าฝ่าตาลายเด้ อย่างไก่มาได้ยินเสียงล่นปุกปักปุกปักปุกปักอยู่ก็เลยอดบ่ได้ มาเก็บให้พี่น้องเบิ่งซะ วันบางๆเดี๋ยวจะพาไปขุดปูอีกนะคะ พี่น้องก็ติดตามให้สุคลิปสุคลิปนะเด้อค่ะ ช่วงนี้ศิลปินบ่ทันได้เข้ามาซ้อมมื้ออื่นผู้ล่ะเพิ่นจังสิเข้ามาซ้อมศิลปินก็ได้ ไล่ที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจ ไล่ที่ยี่สิบแปดก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ สุไลสุไลล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่า ตกงานเนาะ เอิ้นว่าตกงานได้อย่างถาวรเลยล่ะ คือ เฮาบ่สามารถที่สิ ทำการแสดงกลางแจ้งได้ เฮาก็เป็นหมอลำตกงานก็ต้องไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาก็มาเป็นกำลังใจ แรงอกแรงเชียร์แรงใจ ให้ผู้ละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ นะคะ ผู้เมตตาสงสารก็จะมีมาแลน้ำใจมาไล่ออนไลน์เพิ่มเติมให้ศิลปินแต่ละคนแต่ละคนกะ ฝากไว้แน่สุขุสุคน บ้านนั่นบ้านนี้ลูกนั่นลูกนี่เนาะ ฝากลูกจงอางไว้นำในเด้อค่ะ ฝากลูกจงอางไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง อีกจะคนแน่นะคะ ก็ฮักพี่น้อง มีแต่ความปรารถนาดีให้พี่น้องสุขุสุคนล่ะค่ะ อยากให้ อยู่ไกลๆกันอยากเห็นหน้ากันแต่ว่าก็บ่สามารถที่จะเห็นหน้าได้เนาะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิดแบบนี้ เราก็ต้องรักษา safe หมดค่ะ safe ทั้งผู้ชมผู้ฟัง safe ทั้งผู้แสดงเนาะค่ะ พาพี่น้องบูป่าเข้าไปเก็บเอา เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งใดที่ควรระมัดระวังได้ที่ควร รักษาเนื้อรักษาตัวได้ ดูแลเจ้าของได้ก็ให้พี่น้องดูแล เจ้าของดูแลตัวเอง ให้พี่น้อง เบิ่งแยงสุขภาพ หลายๆพื้นที่ก็หนาวกันเข้ามาแล้วลมหนาววีวีเข้ามาแล้วเนาะค่ะ เอ่อบางพื้นที่ก็ หนาวหนาวร้อนร้อนเนาะ อากาศก็เปลี่ยนแปลง ดูเปลี่ยนแปลง บ่อยก็ ดูแลสุขภาพร่างกายค่ะ กินยารัดไว้ หรือว่าผู้ไปฉีดวัคซีนบ่ทันได้ครบก็ ไปฉีดซะเด้อค่ะเพราะว่าต่อไปนี้การเดินทางหรือว่าไปเบิ่งหมอลำหรือว่าไปในที่ชุมนุมน่ะ ถ้าบ่ได้ฉีดวัคซีนเพิ่นจะบ่ให้เข้าแม้นตั้งแต่ตลาดนัดจั่งซี้ ตลาดนัดคลองถมสาวจงอางไป มื้อนั้นเพิ่นเปิดตลาดนัดคันผู้ใดบ่ฉีดวัคซีนบ่มีใบฉีดวัคซีนเพิ่นก็บ่ให้เข้าค่ะ เพิ่นก็บ่ให้เข้าให้กลับบ้านนะคะ ผู้ใดฉีดวัคซีนบ่ครบ ต่อไปรถโดยสงโดยสารการเดินทางต่างๆเพิ่นก็จะตรวจ นะคะเปรียบเสมือนบัตรประจำตัวประชาชนอีกอย่างหนึ่งพุ่นล่ะ เออ บัตรฉีดวัคซีนนะ ว่าเฮาผ่าน กระบวนการฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันรักษาโรคไปตามที่แบบว่า เอ่อ กระทรวงสาธารณสุขกำหนดบ่นะคะ มันอาจจะป้องกันบ่ได้ดอกค่ะฉีดวัคซีนแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันให้เป็นมาตรฐานสากลให้เป็นมาตรฐานเดียวกันระหว่างประเทศเนาะ ของเฮา ผู้ลางคนว่าฉีดวัคซีนแล้วสิบ่ติดบ่ก็ติดคือเก่าค่ะ ติดโควิดคือเก่าแต่ว่า มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ สามารถป้องกันเฮาได้ระดับหนึ่งคือกัน นะคะก็มีสิทธิ์ติดคือเก่าแต่เพียงแต่ว่าโอกาสรอดก็จะหลายขึ้นแล้วก็เป็นมาตรฐานสากล มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข ที่อยากจะให้ประชาชน พลเมืองไทยของเฮา มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียง ได้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีน นะคะดีบ่ดีก็ฉีดไปโลดค่ะอันใดมีก็ฉีดไปโลดค่ะของฟรีค่ะเพราะว่าเฮาเสียภาษีไปแล้วเนาะบ่แม่นของฟรีดอก เออวัคซีนก็มาจากภาษีของเฮานี่ล่ะ ที่จะมาคุ้มครองเฮาเพราะฉะนั้นแล้วก็ ฉีดโลดค่ะ แต่สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว ร้ายแรงผู้ที่มี อ่า นอกเหนือจากโรคประจำตัวธรรมดาอย่างเช่นเบาหวานความดันจังซี้ ก็ต้อง พบแพทย์ปรึกษา กับหมออีกเทื่อนึงว่าฉีดได้หรือบ่ได้ต้องแจ้งหมอนะคะ อยู่ในป่าผลหลายหลายพี่น้อง เต็มอยู่ บ่อยากหม่นไปเนาะสาวจงอางก็อาบน้ำแล้วหม่นเข้าไปในป่าก็สิคันคายอีกเมื่อนั้นสิเต็มกระคุน้อยเหรอ พูดน่ะ เก็บแป๊บเดียวค่ะ เก็บแค่สิบนาทีสิเต็ม กระคุน้อยแล้ว มันหลายหลาย มะกอก ใส่ตำบักหุ่ง อยากเอาไปใส่อั่นช่องฟรีซไว้เด้เสียดายเด้ บ่มีตู้เย็นค่ะเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง คันสิดองไว้ก็บ่มี ถังดองมันก็ คือดองมันบ่สู้ใส่สดๆดอกค่ะ เอาใส่สดๆไว้เนี่ย จะแบบว่าพู้นน่ะ เต็มอยู่พู้นเห็นบ่ เอาแต่หน่วยแข็งๆเอาแต่หน่วยแบบว่า หล่นใหม่ๆเนาะหน่วยเก่าก็ถิ้มไว้นี่ล่ะ คือแบบว่าดองไว้ก็บ่คือแบบว่าใส่สดๆไปเลยนี่สาวจงอางว่าใส่ไปสดๆโลดบ่ต้องดอง ใส่ของฟรีซไว้แหม ช่องฟรีซไว้เวลานั้นก็ เอาออกมาใส่ตำบักหุ่งกิน แซ่บอยู่เดะ สาวจงอางมักค่ะตำบักหุ่งตำบักถั่วใส่บักกอก ตำบักหุ่งเฮิมแฮ่งเข้ากันคัก หวานปีกับคุย ว่าพื้นว่านี่ค่ะบักกอก บักกอกกับตำบักหุ่งเฮิมนี่โอ้ยคือสุดยอดแล้ว ตำบักหุ่งเฮิมใส่บักกอกนี่ ปิ้งกบแหน่ ตำบักหุ่งเฮิมใส่บักกอกกินกับปิ้ง ปิ้งปลาปิ้งกบ นี่ แจ่วบักกอกก็แซ่บค่ะสาวจงอางก็มัก น้ำพริกมะกอกค่ะแจ่วบักกอกก็คือใส่บักพริกผงช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่อ่า น้ำปลาช้อนหนึ่งแล้วก็บักกอกใส่สองหน่วยเนาะค่ะ เป็นแจ่วแจ่วส้มแจ่วบักกอก คันอยากให้มันส้มกว่านั้นก็เอาบักนาวใส่อีกเพิ่มเติมให้มันมีรสเดียดขึ้นมาอีก เพิ่มรสชาติบักกอกเพราะบักกอกจะบ่ค่อยส้มปานใดบักกอกจะหวานหวาน ออกหวานหวานฝาดฝาด ส้มหวานฝาดค่ะบักกอกนี่ โอ้ยลืมเบิ่งกล้องมันเห็นจำบ่บุ ค่าแต่ที่เก็บ ก็จะมีรสชาติเฉพาะค่ะแจ่วบักกอก พุ่นพี่น้องโอ้ยหลายคัก มะกอก สะออน พุ่น พุ่น แต่บักกอกทั้งนั้นเลย กองเอเล่อยู่ ทางในพุ่นแห่งหลายในป่าพุ่นในป่าในดอนพุ่น สิมนเข้าไปเอาจังใดได้ อืมสิมนไปจังใดได้ พุ่น อยู่ในพุ่น มาเก็บบักกอกให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะ หกหก อยู่ในเงาเกษตรพุ่น โอ้โอ้โอ้ เบิ่งแน่ เต็มกระคุแล้วพี่น้องค่ะ เต็มคุแล้วจ้าเต็มคุแล้วจ้าบ่มีคุใส่แล้วเอาคุน้อยหน่อยๆมา นี่ก็ตำพุ่น ตำบักย่างตายเลยล่ะค่ะรุ่นนี้ ตำบักอัศจรรย์โลด อืม หลายหลาย เก็บไปไว้ให้เด็กน้อยใส่ตำบักหุ่งบักหอย พอแล้วแหละพี่น้องมันเต็มกระคุแล้ว ล้นกระคุแล้วค่ะ อืม ล้นคุแล้วเต็มคุแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมค่ะหากพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องค่ะ ให้ตลอดปลอดภัยค่ะไปไสก็ได้ เต็มแล้ว หอมคักพี่น้องเต็มกระคุแล้ว เต็มกระคุเพีย พ่อ ไปค่ะ กลับบ้านพักเข้า นี่ กำแพงบ้านพัก ก็ยังบ่ทันแล้วบ่ทันเสร็จดอกเพราะว่าสร้างเพิ่น ล่าไปเกี่ยวข้าวอยู่ เพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะช่วงนี้เพิ่นก็เลยพักก่อน สร้างเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเพิ่นเอาข้าวขึ้นเล้าขึ้นหยังแล้วเพิ่นจังสิมาเฮ็ดให้ใหม่ เห็นบ่ค่ะนี่ยังบ่เรียบร้อยสายฟงสายไฟก็เดินยังบ่แล้วอยู่นี่ค่ะ ก็ ต้องรอเพิ่นแหละเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเองบ่ได้เดี๋ยวมันสิเสีย อันนี้รถหยังอ๋อรถน้ำรถน้ำรถน้ำมาส่ง รถน้ำเพิ่นมาส่งอัน ผู้ใดนั่น ย่า ย่ามาแต่ไหนคะ รถน้ำเพิ่นมาส่งน้ำ ย่ามาจ่ายเงินค่าน้ำ พุ่นมื้อนี้แดดหลายแดดดี ได้น้อยมาตากชุดตากผ้าตากแพร ซักผ้ามื้อนี้แดดดี อื้อหือพากันเฮ็ดอิหยังอยู่พี่ พี่ พี่น้อง แม่ได้อะไรกินคะ
ไปเก็บประกอบไว้ได้ใส่
หน้าบ้าน
มางาม
เนื้อหลายบ่ อุ้ยหอมมะกอก
หอมคัก
เปียให้ม้าผมเนี่ยเปีย
เอาผู้ใดคือมีไก่น้อยนั่น
ไก่น้อยวายอจำปาสี่ต้น
อัน จำปาสี่ต้น
เอา
ว่าซั่น
ซะมาเงิดแท้เอามาแต่ไสล่ะเอามาแต่นี่บ่
สี่กุมาร
แม่นไก่เฮานี่ล่ะ มันเป็นตัวน้อย
จักหน่อยหมาก็กัด
เลี้ยงใส่กล่องกำลัง
แม่น
จักหน่อยหมาก็มากัดหมาแฮ่งมึน
เขาไปขุดปูตีมื้อนี้ เขาไปขุดปูตีมื้อนี้
มันร้อนอยู่แม่ๆพุ่นแหมบ่ายสามครึ่งสี่โมงพุ่นค่ะ จั่งแม่นเวลาขุด ขุดเดี๋ยวนี้บ่ได้ดอกค่ะตายแดดค่ะ
แม่นเอาห่มไปกางพร้อม
ไปพี่น้องเอาบักกอกไปไว้นัก โอ้ยแดดดีคัก ซักผ้าคือสิช่ำแรง พาพี่น้องไปคั่วค่ะเอาบักกอกไปไว้ มันหลายหลายเอาไว้ไถเด็กน้อยใส่ตำบักหุ่งบักหอย สาวเจ้าอ่างก็บ่ทันได้กินข้าวอยู่ ฮะ เอาใส่กระจาดไว้เทไว้ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งคือ บ่ได้อันนั้น เสียดายอัน บ่มีตู้เย็นเนาะ พุ่น ล้นกระจาดเลย ล้นกระจาดค่ะ อืม ล้นกระจาด เพีย เอาตำลงไปบัดนี้ เล็กน้อยเอ้ย ตำลงไป มีปัญญาตำตำลงไป ตำคักๆบักฮุ่งก็มีนี่ บักพริกก็มี อันนี้กระเทียมตัวนี้กระเทียมเอียง โอ้ยกระเทียมมาอึดอยากแท้ ข้าวคั่ว ตำ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ บ่มีแต่บักเขือเทศบักเขือเทศบ่ได้ซื้อมาไว้ ไปแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมค่ะ หากพี่น้องสุขุสุขคนดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ สาวจงอางสิไปหากินข้าวกินน้ำก่อนนะคะบ้านได้กินข้าวกินน้ำขอบคุณทุกการรับชมค่ะ